คือตอนเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย ร่างกายเราก็ก็เหมือนเหมือนมันร้อน ร้อนเลือดร้อน ต่างๆความร้อน ในร่างกายสูง ทีนี้ถามว่าทำไมถึงกินใบบัวบกใบบัวบกมันมีฤทธิ์เย็น ผักที่มีฤทธิ์เย็นน่ะ มันจะทำให้ร่างกายมันเกิดความสมดุลของร่างกายอืม โดยเฉพาะวันเนี้ยถ้าทุกคนที่ว่าทำศัลยกรรมอ่ะ อ่ามันต้องการการพักผ่อนแล้วก็ ทุกอย่างกลัวเรื่องของเช่นกาแฟอะไรสิ่งที่ร้อนๆเขากินไม่ได้ ใบบัวบกเนี่ยช่วยทำให้มันดับความร้อน และมันจะช่วยบรรเทาไอ้สิ่งที่เราบวมลดลดบวมลดอะไร อันนี้ง่ายสุดแหละ อันนี้ง่ายสุดแหละ แล้วยี่ห้อนี้ ของทำโดย เกษตรไทย สวัสดีนะทุกคน นี่วันที่สี่แล้ว ก็ยังไม่รู้สึก มันยังตึงๆตื่นเช้ามาเนี่ยรู้สึกเจ็บขอบตาข้างบน ที่ชอบเพราะอะไรรู้ไหมมันผสมน้ำแล้วเวลาเราชงแล้ว ดื่มแล้วดูมันชื่นใจไงแล้วพร้อมกับเออได้ได้กินน้ำไปด้วย อืม หอมจริงหอมใบบัวบก สวัสดีจ้า วันนี้ก็เข้าวันที่ห้าแล้วนะ หน้าเราก็เบาลงแล้ว กินแล้วสบายตัวแล้วก็รู้สึกมัน ยุบเร็วแล้วก็ ชงง่ายหอม หอมจริง กินง่าย เนี่ยถ้าเราไปซื้อใบบัวบกข้างนอกอ่ะผสมน้ำแข็งน้ำตาลแบบ น้ำเชื่อมอ่ะผสมน้ำเชื่อมแต่เนี่ยผง ใบบัวบก ออกหวานอ่อนๆใส่หวานนิดๆ กินง่าย หอมแล้วก็ที่สำคัญอ่ะมันเย็นๆดี เรารู้สึก หน้ายุบเร็วด้วยอืม สวัสดีค่ะวันนี้วันที่หกแล้ว ก็อีกนิดนึงนะ นิดนึง
ไอ้ภาสกร
ใบบัวบก
มึงยังกล้ากลับมาเต้น มึงยังไม่เข็ดใช่ไหม คราวหน้ากูจะเล่นมึงให้หนักกว่าเดิม
สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ไม่ถึงยี่สิบวิเลยละลายหมดแล้ว เนี่ยละลายหมดแล้วค่ะเนี่ย
ใช่ที่นี่แน่เหรอจอย
อืม
มันดูวังเวงไปไหม
หอมสดชื่น
เทพที่ว่าใช่คุณแน่เหรอ
แล้วอยู่ไหนอะ